สวัสดีครับ ถ่ายเทสหม้อแปลงก่อนลงกล่องให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้มันเป็นหม้อแปลงแบบว่าเราผมไม่เคยพบเคยเห็นนะครับเกิดมานะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือมันจะเสียบร้อยก็ได้ เสียบสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมเขียนปลั๊กให้แล้วนะครับ ว่าปลั๊กอันนี้ร้อยโวลต์อันนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วมันต้องโยกสวิตช์ด้านหลังด้วยนะครับ โยกสวิตช์ให้ถูกด้วยนะครับ นอกจากเสียบปลั๊กถูกแล้วนะครับ ต้องโยกสวิตช์ให้ถูกด้วยนะครับ ต้องโยกมาฝั่งสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ถ้าโยกไปร้อยโวลต์ ไฟด้านนู้นอาจจะเข้าด้านนู้นนะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบโวลต์อาจจะเกินนะครับ ด้านหน้านี่ จะเลือกเป็น ร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้ร้อยโวลต์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมเลือกเป็นร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะครับ ไม่มีผลนะครับไม่มีผล มีรูเสียบปลั๊กให้สองอันนะครับ อันหนึ่งที่ผมเอามิเตอร์มาจิ้ม อันหนึ่งที่ผมเสียบไดร์เป่าผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะโยกมาที่ร้อยโวลต์นะครับ ตอนนี้ร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ โยกนะ นะครับ ก็ไม่มีผลกับไดนะครับ ไม่มีผลกับอุปกรณ์ใดๆนะครับ แล้วก็สวิตช์ด้านหน้านี่อีกอันหนึ่ง อันนี้คือ off นะครับ ปิดหม้อแปลงนะครับ อันนี้คือเปิดหม้อแปลง มันมีไฟขึ้นนะครับ ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ มันจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่เขียนป้ายอะไรติด บอกให้ลูกค้าแล้วนะครับ ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ ผมจับหม้อแปลงเลยนะครับเนี่ย วิธีใช้โอเคนะครับ ผมจะเอาลงกล่องให้เลยนะครับ ขอบคุณครับ